นาทีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งไปทรงร่วมกิจกรรมวิ่ง Amazing Thailand Marathon Bangkok สองพันยี่สิบสี่ ณ ท้องสนามหลวงเป็นการส่วนพระองค์ เมื่อเสด็จถึงบริเวณจุดปล่อยตัว นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร คณะกรรมการจัดการแข่งขันและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากราบบังคมทูลรายงานและกราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมวิ่ง โดยมีนายเอริอุส คิปโชกี้นักวิ่งทางไกลชาวเคนยา ประเภทประชาชนทั่วไปและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ร่วมวิ่งในระยะทาง สิบ กิโลเมตร โดยเริ่มจากจุดสตาร์ทด้านหน้าพระแม่ธรณีบีบมวยผมเขตพระนครไปตามเส้นทางที่กำหนดโดยผ่านถนนและสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ต่างๆ อาทิ ถนนราชดำเนินนอก ถนนราชดำเนินใน สะพาน และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โดยมีนายอิริอุตคิปโชกี้นักวิ่งทางไกลชาวเคนยา และทูตสันถวไมตรีด้านจรรยาบรรณและค่านิยมด้านกีฬา ประจำองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ เจ้าของสถิติการวิ่งมาราธอนในระยะเวลาต่ำกว่า สอง ชั่วโมงคนแรกของโลก และได้รับเหรียญทองวิ่งทางไกล ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ณ นครริโอเดจาเนโร สหพันธ์สาธารณรัฐบราซิล เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และกีฬาโอลิมปิก ณ นคร ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย